เห็นบ่ครับ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีปลาตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ฮู้ฮู้ มาแบบคอยครับ เป็นไม้โล่งๆครับ นี่ครับ หนูใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นหนูตัวแรกครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ก็เป็นหนูพุกครับ ตัวย่างใหญ่เลยครับ ตอน จังหวะนี้ ยิงไกลครับจังหวะนี้ เดี๋ยว ยิงไกลเลยครับ ทำยังไงกับว่าเขาครับ ลองเบิ่งครับ ยิงไกลเลยครับ ถืกครับ ถืก ถืกแล้วครับ สั่นว่าเขา สั่นว่าเขา ต้องโดน ยิงไกล สวัสดีครับ ตามประสาสตูดิโอครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ก็ขอสวัสดี น้าๆครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ครับมื้อนี้ผมสิมา แนะนำ <laughs> ใช้คำว่าแนะนำ สิมาแนะนำครับผม วิธีการสั่นตอกสำหรับมือใหม่ครับ มี ท่านผู้ชมหลายๆท่านครับผมทักเข้ามาเนาะ ทักมาถามครับว่า สั่นตอกนี่ต้องเริ่มสั่นเวลาเท่าใด หรือว่าวิธีการเลือกหมายจั่งใด วิธีการสั่นเนาะครับ อันนี้ ก็สิมาแนะนำสำหรับมือใหม่ครับ มือใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลยเนาะ สำหรับน้าๆที่ เซียนๆอยู่แล้วครับก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงได้เนาะครับผม ครับ วิธีการเลือกหมายเนาะครับ เฮาก็เลือก ตรงบริเวณที่ มันมีฮอยหนูครับ มันมีทางหนูเนาะ หรือว่าเป็นโพน เป็นป่าหญ้าคา ป่าอ้อยอิหยังซี้ครับ ต้องเป็นบริเวณที่ มีหญ้าครับ มีหญ้าขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ข้างคันแทจั่งซี้ครับ แล้วก็ตามโพนตามสางต่างๆเนาะหรือว่าบริเวณที่มีหูหนูนั่นแหละครับ คือจุดที่เราจะไปสั่นตอกเนาะครับครับเวลาที่ผมเคยสั่นตอกแล้วได้หนูเร็วสุดเลยครับประมาณ 6:30 6:40 หนูก็ออกแล้วครับ ถ้าไม้ใดที่แบบหนูหลายๆที่ไม้ใดที่แบบเงียบๆครับ หนูก็สิออกเร็วครับ แล้วก็มันก็บอกบ่ถูกดอกครับผมบางเทื่อเนี่ย ไม้ข้างทางครับไม้ข้างทางที่มีป่าหญ้าอยู่ข้างทางเนี่ยเฮาไปสั่นเนี่ย มันก็ออกตะเวนอยู่เด้ครับเพราะว่ามันบ่ตื่นเสียงรถ อยู่ข้างทางเนาะมันก็ได้ยินเสียงรถอยู่เป็นประจำครับมันก็เลยบ่ตื่นครับ มันก็สิออกเลยล่ะออกตะเวนเลยครับ เฮาก็ ไปสั่นครับผม ได้โตแน่ๆครับผม ขั้นแรกถ้าเฮาไปถึงหมายครับ สมมติว่าไม้อันนี้เป็นคันแท่เนาะครับเนี่ยเป็นคันแท่ครับป่าหญ้า ให้เฮายืนห่างจากป่าหญ้าเนี่ยประมาณ เมตรหนึ่งเมตร50ประมาณนี้แหละครับอย่าไปอยู่ไกลเกินครับ ถ้าไปอยู่ไกลเกินไปเนี่ย เวลาหนูมาเนาะสำหรับผมนะผมตกใจครับผมสะเดิดเลยล่ะแบบตื่น บางทีมันมาแห้งครับมันแบบโดดลงมาจากคันแท่นะ มันตกใจครับ ก็เลยว่าให้ยืนห่างจากคันแท่หรือว่าไม้เนี่ย ประมาณ เมตรหนึ่ง2 เมตรประมาณนี้แหละครับเนี่ยถ้ามีหญ้าอยู่พื้นเนี่ยแฮ่งดีครับ <coughs> ขั้นแรกครับ เข้าไปฮอดไม้ปุ๊บให้เฮา พักหายใจก่อนครับสัก1 นาที2 นาทีครับเพื่อให้ เฮามีสมาธิครับแล้วก็มันก็เงียบเนาะ ให้มันเงียบครับ บาดนี้ เคาะก่อนครับผม ยกตอกขึ้นมา เหนือศีรษะครับหรือระดับหัวเฮานี่ล่ะเฮายกตอกขึ้นมาแล้วเฮาก็เคาะแบบตึก ตึกตึกแบบนี้ครับตึก ตึกตึกจังซี่ เคาะอันนี้ก็เอิ้นว่าการเคาะนะครับนะ เคาะแบบนี้อยู่เหนือ หัวเฮาครับ พอเคาะไปแล้วเคาะก๊อกๆไปเรื่อยๆถ้าไม้ที่เฮาไปสั่นน่ะมันมีหนู มันสิโผล่ออกมาเลยครับ มันอาจสิบ่ทันได้แล่นเข้ามาแต่ว่ามันสิโดดออกมาจากรูหรือว่า ถ้ามันอยู่ฝั่งพุ่นของคันแท่มันก็สิโดดขึ้นมาจั่งซี้นะมันได้ยินเสียงครับ เมื่อหนูโดดมาปุ๊บ เฮาต้องได้ยินแน่นอนครับเพราะว่ามันโดดใส่หญ้าครับ ให้เฮา พอเรารู้ว่าหนูมาแล้วเนาะให้เฮาเริ่มสั่นครับบัดนี้สั่นแบบ นี่แหละครับ สั่นแบบ สั่นขึ้นลง ขึ้นลงแบบนี้ครับ หนูมันก็สิมาเลยครับ แฮ่งสั่นแฮง แฮ่งมาแฮง แฮ่งสั่นค่อย แฮ่งมาค่อยครับผม พอฮอดระยะที่เฮายิงได้แล้วเนี่ย เฮาก็ยิงเอาเลยครับผม บ่ต้องให้มันมาใกล้เฮาถึงปลายตีนเลยครับผม บ่ต้องให้มาใกล้ขนาดนี้ครับ กะว่าเฮาเนี่ย หม่องเนี่ยยิงถืกแล้ว เฮายิงเลยครับ เฮาบ่ต้องถ่าครับผม เพราะว่าลางเทื่อเนี่ย มันมาใกล้แล้วนี่ คนที่ถนัดมือขวาเนี่ย ยิงมือซ้ายบ่แม่นเลยครับ ถ้าคนถนัดมือขวาเนี่ย มันสิได้เล็งเนาะ ปืนผาเนาะครับ เฮาก็สิได้เปลี่ยนมือครับ เอามือซ้ายมาจับตอก แล้วก็เอามือขวายิง จังหวะเปลี่ยนมือเนี่ย บางเทื่อหนูมันเห็นหรือว่ามันได้ยินเสียงครับ มันโดดหนีเลยครับ นั่นแหละครับ เฮาต้องแบบเล็งเปลี่ยนมือไว้แต่ไกลๆเลย กะสั่นปื๊ด ล่อมาครับ บ่ต้องสั่นแฮงครับ สั่นแฮงมาแฮง สั่นค่อย มันก็สิค่อยๆมาครับ หม่นๆมานั่นล่ะ มันสงสัยว่าเป็นเสียงอิหยัง มันก็หม่นมาครับ บัดนี้ก็เฮาก็เปลี่ยนมือแล้วก็ยิงเลยครับผม เห็นบ่ครับ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีปลาตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห มาแบบค่อยครับ เป็นไม้โล่งๆครับ นี่ครับ โอ้ อย่างใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าถือไซนะครับเนี่ย ถือแขน บ่ถือจุดสำคัญปานใดครับ เบิ่งครับผมโอ้ บอกเลยว่าสุดยอดครับ ตัวนี้ ตัวยังไงครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับผม นี่ครับหนูตัวแรกครับเป็นหนู พุกใหญ่นะครับ เบิ่งจากหางนะครับ เทียบกับ นิ้วผมครับ กะใหญ่อยู่ครับ มาอย่างคอยเลยครับแบบ เห็นแต่ดังครับบางคัน บ่เห็นตัวครับผมนึกว่าจะเป็นหนูน้อยมันมาคอยเนาะคันเป็นหนูใหญ่มันสิโดดเห็มๆมาอันนี้มัน ฟึบมาค่อยๆครับเหมือนเพิ่งออกจากหูมาประมาณนี้ครับ ผมก็เลย เล็งใส่หัวล่ะ มันถือแก้ม <laughs> มันถือแก้มครับ ดิ้นขวดๆอยู่เนาะเอาครับผม มื้อนี้เฮาแต้มแรกเฮากะถือว่าหมานแล้วครับได้หนู พุกครับ รอดแหวแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ก็เสียดายครับ จังหวะนี้ ยิงไก่ครับจังหวะนี้ เดี๋ยว ยิงไก่เลยครับ ท่านข้างในกับว่าเขาครับ ลองเมืองครับ ยิงไก่เลยครับ ถือครับถือ แล้วครับ สั้นว่าเขาสั้นว่าเขา ต้องโดน ยิงไกล โอ้ย ไม่คิดว่าสิถึกเลยครับ เดี๋ยว แต้มที่สองครับ หนูใหญ่หนูใหญ่ เสี่ยงดวงเลยครับเมื่อกี้นี่ กะว่า คันสั่นแล้วบ่เข้ากับยิงบ่ถืกเนี่ยก็มีค่าส่ำเก่าครับ แต่ว่าถ้าบ่ยิงเนี่ย โอกาส ผลของมันนะครับ ถ้าผมบ่ยิงนะ ผลลัพธ์ของมันเนี่ย มีอย่างเดียวก็คือบ่ได้ แต่ว่าถ้าผมยิงเนาะ ผลลัพธ์ก็คือสองอย่างครับ ถืกกับบ่ถืก ผมเลยตัดสินใจยิงนะครับ ยิงดักเลยเมื่อกี้ <coughs> เป็นหนูพุกครับ ตัวใหญ่ กะบ่ใหญ่คักปานใดดอก พองามๆ เนี่ยแหละครับ ตัวส่ำกัน หรืออาจสิน้อยกว่าที่เราได้ตัวแรกอีกครับ นี่แหละครับ เป็นหนูพุกเนาะครับเนาะ อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวสอง ตัวสอง ตัวน้อยกว่าตัวแรกนิดนึงครับ น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับ สองตัว เทียบกับมือ เทียบกับมือครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ที่ยิงได้ล่าสุดครับ ตัวที่ยิงได้ก่อนเป็นตัวเมียนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับผม 4 ทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมีภารกิจครับ ก็สิขอยุติการล่าเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้เราก็หมานอยู่ครับผม สองตัวเนาะครับ สั่นตั้งแต่ 6 โมงครึ่งจนฮอด 4 ทุ่มครับ ได้หนูสองตัว เห็นหลายตัวอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่แม่นมื้อของเราเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ก็พอได้ไปอยู่ไปกินครับผม เราก็บ่ได้ต้องการที่สิเอาหลายแบบล้างผลาญเนาะครับ นั่นเด้ บ่หมานแล้วเว้าความนั้นความนี้ บ่แม่น <laughs> เอาครับผม จั่งใดก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ว่าผมสิพาทุกท่านไปหาหยัง ก็มีสองอย่างครับ ตกปลากับยิงหนู เท่านี้แหละครับ ตามประสาสตูดิโอ สิขอลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ